สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสหุ้นนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ เช่นเคยนะครับ เราไปเริ่มกันที่ภาพรวมตลาดหุ้นไทยเมื่อวันศุกร์กันที่วันกันก่อนนะครับ วันศุกร์ที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ดัชนีหุ้นไทยปิดไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดหนึ่งห้า จุด เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด จุด มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท สัดส่วนของนักลงทุนนะครับ เมื่อวันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานักลงทุนสถาบันขายสุทธิออกไป สองร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท เช่นเดียวกับบริษัทหลักทรัพย์นะครับ ขายออกไป หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท ส่วนต่างชาติยังซื้อเข้ามาต่อเนื่องและหนาแน่นนะครับ เมื่อวันศุกร์ซื้อเข้ามา สามพันเก้าสิบเก้า ล้านบาท ส่วนนักลงทุนทั่วไปครับ ขายสุทธิออกไปมากที่สุดนะครับ สองพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาทครับ มาดูทางด้านตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับดัชนีดาวโจนส์เมื่อวันศุกร์ครับ ปิดไปที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด จุด ลดลงไป สองจุดเจ็ดสาม จุด หรือว่า ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับ NASDAQ นะครับ ลดลงไป ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ก็ลดลงไปด้วย ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นิกเกอิช่วงเช้าครับ ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเปิดมาที่ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก จุด ลดลงไป ยี่สิบจุดศูนย์ห้า จุดนะครับ หรือว่า ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ด้านราคาน้ำมันดิบล่วงหน้าในเม็กซ์นะครับ เมื่อวันศุกร์ปรับลดลงไปแรงพอสมควรนะครับ สองจุดหนึ่งสี่ ดอลลาร์ มาอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยหกจุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ส่วนค่าระวางเรือยังคงปรับขึ้นมาต่อเนื่องครับ เมื่อวันศุกร์บวกเพิ่มขึ้นมา แปด จุด หรือว่า หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ระดับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุดครับ โดยดัชนีดาวโจนส์นะครับที่ปรับตัวลดลงเล็กน้อยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ นักลงทุนเองก็จับตาความเคลื่อนไหวของ ตลาดหุ้นยุโรปนะครับอย่างใกล้ชิดขณะที่ฝั่งสหรัฐเองก็ยังไม่มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจข้อมูลสำคัญที่เข้ามาช่วยหนุนตลาดนะครับ แต่ราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงแรงก็เป็นตัวกดดันหุ้นกลุ่มพลังงานและกดดันภาพรวมดัชนีดาวโจนส์ด้วย ส่วนส่วนราคาน้ำมันดิบนะครับที่ปรับตัวลดลงมาครับนักลงทุนเองก็คลายกังวลนะครับต่ออุปทานน้ำมันในซาอุดิอาระเบียนะครับอันเนื่องมาจากการรายงานข่าวเรื่องท่อส่งน้ำมันระเบิดนะครับขณะเดียวกันค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กดดันราคาน้ำมันให้ปรับตัวลดลงมาด้วย ส่วนตลาดหุ้นไทยครับได้รับเกียรติจากคุณธวัชชัยอัศวพรชัยนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์โกเบกครับ บอกว่าตลาดหุ้นไทยในช่วงแรกวันนี้นะครับมีโอกาสจะทรงตัวอยู่นะครับและมีโอกาสจะปรับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ จุดก่อนก่อนจะเพิ่มขึ้นตามแรงเก็งกำไรของนักลงทุนนะครับแนวต้านรอบนี้มองไว้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า จุดครับจึงแนะนำนักลงทุนตามจังหวะที่เหมาะสมนะครับโดยใช้กลยุทธ์ขึ้นขายลงซื้อนั่นเองครับนักลงทุนนะครับให้เน้นหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ครับเพราะว่าราคาหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นน้อยกว่าตลาดนะครับรวมทั้งหุ้นกลุ่มเดินเรือที่คาดว่าจะมีบทบาทมากขึ้นตามภาวะเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวนอกจากนี้ยังให้จับตาหุ้นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับจากปัจจัยการวางระบบบริหารจัดการน้ำและสร้างอนาคตประเทศนะครับปี สองพันห้าร้ ห้าสิบห้า ก็น่าจะทำให้เกิดการลงทุนซ่อมแซมและก่อสร้างภายในประเทศเพิ่มมากขึ้น ส่วนหุ้นขนาดใหญ่อย่างพลังงานและธนาคารนะครับ คุณธวัชชัยบอกว่าแนะนำให้รอลงทุนในช่วงที่ราคาหุ้นทั้งสองกลุ่มนี้ปรับตัวลดลงนะครับ เนื่องจากมองว่าตอนนี้ราคายังไม่ย่อตัวลงเท่าไหร่แล้วก็แพงไปนิดนึงนะครับ อย่างไรก็ตามครับปัจจัยที่ต้องติดตามก็ที่ยังไม่เกิดขึ้นก็คือส่วนเงินทุนต่างชาตินะครับที่ยังไหลเข้าอย่างต่อเนื่อง บอกว่าก็มีต้องคอยระวังด้วยนะครับว่านักลงทุนต่างชาติเองจะเริ่มทยอยขายสุทธิในหุ้นไทยเมื่อไหร่ แต่ถ้ายังเข้ามาซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทยอย่างต่อเนื่อง ก็ถือยังเป็นสัญญาณดีต่อการลงทุนในช่วงนี้ครับ และนี่นะครับคือทั้งหมดของจับกระแสหุ้นในวันนี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ